สวัสดีจ้า วันนี้แม่รัตจะพาทุกคนไป เดินดูผัก ดูผักข้างบ้านนะคะ โรยผักบุ้งไว้ไปดูว่าเขาโตแค่ไหนละแล้วก็จะไป เก็บผักบุ้งแดง เอามาลวกกินกับน้ำพริกกับไข่ต้มเรา ไปไปดู เตรียมอุปกรณ์ อันนี้มะนาวเราปลูกไว้นานแล้วตรงนี้มันจะเป็น มะนาวไร้เมล็ด นี่เขาติดลูกเล็กๆไม่รู้ว่าจะร่วงหรือเปล่า สามลูกเพราะวันก่อนนะครั้งก่อนเคยติดแล้วเขาร่วง ต้นนิดเดียว พวกมะละกอเรากำลังสุก นะ กำลังสุกลูกหนึ่ง ติดลูกเยอะอยู่แต่ยังเล็กๆเลยลูกยังเล็กๆเนี่ยพามาดูโรย โรยผักบุ้งไว้ตรงนี้เนี่ยเนี่ย ฝนตกใส่ให้ นี่กำลังขึ้นเลย โอ้ กำลังขึ้นเลยเนี่ย จะได้จะได้กินแล้ว นี่มีพริกด้วยนะคะมีพริกมี เอ่อ ปลูกอันนี้ด้วย กะเพรา อันนี้น่าจะเป็นต้น ต้นหญ้าละ ปลูกไว้รอบๆกำลังขึ้นเลยมีเอาต้นผักเคลมาลงไว้ด้วย มีกะเพราเรา มีพริก นี่กำลังขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เก็บไปผัดแล้ว นี่จะเป็นมะละ มะละขี้นกแน่เลย คอยดูอะไรนะคอยดูหนอนให้เขาตลอดเลยเนี่ย ตรงนี้จะเป็นผักกวางตุ้งกับผักสลัด ตรงนี้เขาไม่ค่อยโดนแดดผักเราก็เลยยืด ไม่เป็นไรละเราก็เก็บกินเองปลูกไว้เก็บกิน เก็บใส่ในกล่องข้าวเวลาทำข้าวกล่องไปส่ง ไปด้านนี้ต่อ ผักบุ้งเดี๋ยวเราจะเก็บผักบุ้งตรงนี้นะคะ ผักบุ้งแดง นี่ผักบุ้งแดงเราจะเก็บไปลวก เก็บมาจากสวนหลวงเรามาปักไว้เขาก็ขึ้นให้เราได้เก็บกินอยู่ เนี่ยตรงเนี้ย เก็บผักบุ้ง เดี๋ยวจะไปลวกกิน เด็ดเพื่อให้เขา แตกขึ้นมาใหม่ เอากรรไกรมาตัดนะคะ ไม่ใช่เด็ดเอากรรไกรตัดเลย ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ มี ปลูกไว้ก็พอได้กิน ไม่ต้องไปซื้อเขาอยู่ เราจะไปลวก กินกับ กับน้ำพริก กับไข่ต้มกินง่ายๆ เราต้องการให้เขาแตกยอดอ่อนๆแล้วก็ ตัด ตัดยอดอ่อนๆของเขา ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ เขากำลังลามออกไปอ่า เก็บผักบุ้งเสร็จแล้วทีนี้มาดูผัก ผักสลัด อ๋อน้ำยังมีอยู่ เนี่ยพอได้เก็บกินปลูกไว้อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ กำลังโตเลย ดอกงอกกำลังบานสวยๆ มาดูผักเคล ผักเคลนี้คือนานแล้ว แต่เราก็ คอยเก็บกินใบเขา เขาก็แตกยอดออกมาเรื่อยๆ แต่ต้องคอยดูหนอน เดี๋ยวเราจะเก็บใบเขาไปกินสักหน่อย เก็บใบล่างๆเขา ก็แตกขึ้นมาใหม่ ยุง เราเก็บใบล่างๆแบบนี้นะคะ เก็บผักเคล จริงอายุเยอะแล้วแหละ ผักเคลเรานานละ แต่เราคอยเติมน้ำให้เขาเขา เติมน้ำเติมปุ๋ยให้เขาสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็คอยดูหนอน แล้วก็ เราก็แตกใบออกมาให้เราได้กินอยู่เรื่อยๆ ต้นแก่มากแล้วจนเข้าแบบ แตกแขนงอะ แตกแขนงตรง ตรงที่ต้นของเขาอะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนนะคะ เราจะเก็บไว้แบบนี้แหละ ได้ผักเคียว เราจะไปกิน เอาไป กินสด ชอบกินสด สดผักบุ้งนี่คือเราจะลวก เดินดูผักอย่างอื่นต่อกัน นี่เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ เป็นวันอื่นนะคะ ดูผักอย่างอื่น อ๋อ นี่เป็น อะไรเพี้ยลงแป๊ดตำปึงอะไรของเรา นี่ก็ลงเรื่อยนะเพี้ยเนี่ย โอ้ไม่ไม่เลือกเลย นี่เขาขึ้นง่ายนี่อร่อยเหมือนกัน รั้วก็เอ็นไปไหนละรั้วเนี่ย เดี๋ยวขุด โหระพา เพี้ยลงเราก็ต้องคอยดูอยู่แบบเนี้ย เพี้ยเข้าลง เด็ด <coughs> คอยเด็ดคอยดูแลเข้าไป เออไม่ได้หาปุ๋ยขี้วัวมาใส่ต้องหาปุ๋ยขี้วัวมาใส่เขาก่อน นี่จะเป็น สะระแหน่ เดี๋ยวจะเก็บสะระแหน่ไป กินกับน้ำพริกสักสองสามยอด ผักชีเราลงไว้ตรงนี้ เนี่ยผักชี กำลังขึ้นเลย มีผักชีมีขึ้นช่ายนะคะกำลังขึ้นเลย